ชีวิตบ่เคยกลัวหยังกลัวเข็มแม่เลยว่าอยากฉีดพะนะโอ้ยซ้ำเข็ม โอ้ ได้ไหมอ่ะ <laughs> มันน่ากินทั่วเลยกู โอ้ย โอ้ยคือแถพะนะคือบอก อย่าหาทำอิหยัง แล้วมองผู้เบามาขอประตูของได้วาย ทั่วดิน เรียกพี่สีเขื่อนอ๋อเกี่ยวยังกับเรียกสีเขื่อน ช่วงนี้สวยแต่ละยิงไปนะ ผู้สาวชื่ออะไรชื่อเคที่ค่ะ ชื่อเคที่ มันแม่มันบ่แม่น เป็นนานยังเพิ่งเป็นค่ะ ขอเวลาเป็นสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจบไลฟ์ก็เลิกเป็น คนพบตัวตนใช่ใช่ใช่คนพบตัวเองแล้ว ผู้บ่าวสิบ่มาจีบซะบ่น้อบัดนี้ เสียดายมีหนวด <laughs> เนาะมันบ่มีแอปลบหนวดบ่ฮึ ผู้บ่าวสิมาจีบบ่นี่ สร้างศิลปินโลกอยู่ยากพะนะเอาถั่วไปทิ้งเลยนะ <laughs> ถั่วเป็นเหตุ ตอนอันบางหันซื้อเขตมันบ่แต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วชื่อคาเคที่ ชื่อเคที่ค่ะ คงเป็นมานานแล้วสิ <laughs> เคที่สวยเป็นวะ มีความสุขจังเนาะ ฟันหลายบ่นอกข่อย สับสนอีหลีละข่อยว่า คาที่คือ FC เด้อจากเคที่ป่ะนะ โอ้ยอุ้ยคือว่าบางหันไหมเบิ่ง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  เอากล้องอันนี้ปิดไว้เด้อให้เห็นเครื่องหน้าคืออยู่เด้ล่ะคือผู้หญิงอยู่เด้ ได้ปะ นี่เอาปิดไว้ คือว่ะเฮ้ยคือปิดไว้เครื่องหน้านี่ โอ้กูจีบเอาเจ้าของซะบ่คือ โอ้คือว่าปิดหน้าแล้วไหมโอ้กูจีบเอาเจ้าของซะบ่ จีบเอาเจ้าของได้บ่นี่ เอ้า คืออีหลีเด้ ผมก็ว่าคือล่ะ บ่ได้เอาวิกไปไว้นำเรา วิกข่อยตัวเนาะ ข่อยซื้อมาเอง หาแนวมาคลายเครียดเล่นซื่อนี่แหละให้มาจอคลายเครียดเล่นซื่อ ลงทุนคือหยัง น้องเคทีโกนหนวดบ้างเลยค่ะเป็นแบบ <laughs> จีบได้ไหมคนสวย ผู้บ่าวผู้บ่าวอยู่จังหวัดหยังคะ ขอให้เป็นอีหลีได้ไหมโอ้ยขอไปคุยก็ว่าเป็นดอก สิจีบผู้สาวบ้านนี้ก็ได้ ไม่นะเขตไม่จริงใช่ไหม เบิ่งเอาเบิ่งเอาจ้าเบิ่งเอา เบิ่งเอาได้จ้า คือว่ะว่ากูสิจีบเอาเจ้าของดอก เนี่ยบิดคือเด้เบิ่งเครื่องนั่นเครื่องนี่คือผู้หญิงเลย สิบ่ซื้อถั่วยี่ห้อนี้อีกเลย เอาอีหลีว่าข้อยสิจีบเอาเจ้าของอีหลีข้อยสิจีบเอาเจ้าของดอก มันจั่งง่ายมันจั่งติดไง อ๋อ พี่ชายคนเดิมเดินหายไปไหนวะท่าน ไม่น่ากินถั่วเลยลูก ยินดีด้วยคุณได้ลูกสาวอีกคนค่ะ very good แจ๋ว เป็นก็คืออยู่ได้แล้วโอ้บ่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  ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนสาวสิมาเพื่อนทรงเพื่อนสาวอย่างนี้หนีแล้วมันหนีแล้ว โล่งใจ ต้องยืมชุดงามๆคู่หนึ่งมาใส่หน่อยจะงาม แต่เอ้ยลืมได้จังไดวะ ห่วย เอามันคือใส่บ่คือทีแรกวะ เปลี่ยนไปเลยบัดนี้ ก็ซื้อเดี๋ยวบอกอีกนะซื้อไปหยัง อิหยังเนาะบัดนี้ รู้อีกทีเขตมีผัวแล้ว บ่ว่าแล้วเนาะ เป็นได้ทุกอย่างเป็นได้ทุกอย่างพอเป็นให้มาจอได้ทุกอย่างล่ะ คือแท้จริงว่าซั่นคือหยังสั่งนักร้อง เออข่อยเป็นให้หมู่เจ้าได้ซุอย่างล่ะ ไปหาหมอเบิ่งแหน่เด้อว่าซั่น หมอก็ให้มาหาหมู่เจ้านี่ล่ะ หยุดส่งถั่วให้น้องชั่วคราว ย้อนถั่วย้อนถั่วบ่น่ากินถั่วกันยังว่าข้อยก็ว่าอยู่ ขอเชิญศิลปินรับยาช่อง7ให้ไปรับไกลเถอะ โอ้บ่ไกลหมอชิตใกล้ๆหมอชิต อาการข้างเคียงเข็มแรกแม่นๆเดี๋ยวเข็มสองก็ว่าอาจสิหนักกว่านี้อาจสิหนักกว่านี้ อันนี้แค่แบบใส่วิกซื่อไง เข็มสองนี่อาจสิแต่งหญิงไปเลยจั่งซี้นะ ให้เคทีไปรักษาเอาไปนอนแล้วล่ะเอาไปนอนแล้วล่ะ เก็บไว้ดีๆก่อนแนวทำมาหากินเนาะ เจ้าซื้อมาหยังก่อนจักซื้อมาหยังบุอันนี้ก็ดิ หรือว่าสิเป็นวะข้อยคือสั่งมา จักบาทข้อยสิซื้อต่อ สองจิตสองใจเด้เนาะก็ว่าอยู่ โอ้ข้อยบ่ไหวแล้วจักทุ่มแล้ว 3 ทุ่มกว่าตาข้อยมื้อนี้ทรงเป็นบ่คือจั่งใดบุ เอาส่ำนี้แหละเนาะก่อนเนาะ เคทีไปพักข้อยก็สินี่ล่ะข้อยก็สินอนอยู่นำเคทีนี่ล่ะ เคทีนอนแล้วข้อยก็สินอนต่อบัดนี้ หมู่เจ้าก็พากันไปหานอนซะมันค่ำแล้วมันดึกแล้ว โอเคบ่ ไปไวแท้เออมื้อนี้ไปให้ไปไวจักมื้อนี้อยู่ดึกซุมื้อหลายบ่ไหว ให้ไปเร็วๆจักมื้อเนี่ย เดี๋ยวมื้ออื่นสิได้มาร้องเพลงให้ฟังม่วน พรุ่งนี้เจอกันนะครับผมแก้โตเนาะอยู่ แฟนเพจเขตศิรสิทธิ์ 2 ทุ่มเนาะครับเนาะไปสงบจิตสงบใจเพิ่นว่าโอเคแก้วโอเคสงบจิตสงบใจ ไปแล้วครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายนะครับทุกคนฝันดีนะครับ